นี้
นะครับ
ไปเพิ่งกลับมาจาก
มากๆพี่หนุ่มคะ
ครับ
สุราษฎร์
ครับ
เป็นไงฮะอาหารเป็นพิษ
เหนื่อยเหนื่อยมาก
เหนื่อย
สาปแช่งกลับมาหรือเปล่า เห็นเขาบอกหรือยังไงคุณไปทำอะไร
คนที่สุราษฎร์ก็ถามถึงคุณเยอะมากนะเขาบอกคุณมดดำไม่มาอีกเลยนะตั้งแต่ขึ้นศาลครั้งนั้น
ทำไมอ่ะ พอแล้วค่ะไปขึ้นศาลตอนนั้นไปขึ้นศาลค่ะที่ไปบ่อยๆไปขึ้นศาล
เขาบอกว่าตอนนั้นคุณมดดำไม่มาอีกเลยนะตั้งแต่คุณมดดำไปขึ้นศาลครั้งนั้นเนี่ย
พี่นะคะชอบจังหวัดสุราษฎร์นะไปกันบ่อยๆสองคนน่ะ
ไม่ไปแล้วก็ไปจริงๆต้องไปขึ้นศาล
เอ๊ะคุณเห็นว่าคุณไปกินหอยอยู่นะ
กินหอยที่ไหนเด้อ
ที่สุราษฎร์เนี่ยมีคนมาบอกนะคุณพาใครไปกินหอยไหม
จะก็ ร้านนั้น
โอ้
ไปกินหอย
หอยใหญ่นะ
หอยใหญ่หอยนางรม
เฮ้ย
ใช่สุราษฎร์นี่โอ้โหสุดๆเลย
นะ
นะ
ฝนตกไหมคะสุราษฎร์พี่
ไม่ตกเลย
โอ้โห
เธอแล้วไปเจอเด็กไหม
ไม่เจอเพราะว่าเขาจะอยู่อีกห้องหนึ่ง
อ๋อแต่เธอสงสารเขาเนาะ
ใคร
มีคนบอกเธอสงสารเด็กเนาะ
ตอนไหน
อ๋อ <laughs> ก็ไม่รู้อีช่างผมจะบอกเนี่ยหนุ่มนะเขาบอกว่าเขาสงสารเด็กแล้ว
ไม่ก็สงสารที่ว่าเรื่องไปลงไปเรียนไปอะไรอย่างเงี้ยสงสารเขา
ที่ผ่านมา
บางทีครอบครัวอาจจะต้องแบบ
ถูกต้อง
หยุดทำอะไร
อย่าไปเอาอะไรไปยัดใส่เด็กอะตัวเองนึกออกป่ะ
อยากไป พูดอย่างนี้อยากไปสุราษฎร์อีกใช่ไหม
ฉันไม่ไปแต่ฉันพูดถึงลักษณะไป
พูดอย่างนี้อยากไปสุราษฎร์อีกใช่ไหมล่ะ
ฉันเป็นผู้ชมอ่ะสมมติฉันเป็นผู้ชมฉันไม่ได้เป็นคนที่เล่าข่าวพวกนี้ถูกต้องไหมล่ะแต่ฉันเป็นผู้ชมเราต้องอย่าเอาอะไรไปยัดเยียดใส่เด็ก อย่าไปทำแบบว่า
คุณพูดอย่างนี้คุณไปหาเขายัดเยียดเหรอเดี๋ยวคุณต้องไปสุราษฎร์นะ
ฉันไม่ได้พูดถึงเขาฉันพูดถึงภาพรวม
ฮะ
ภาพรวม
อ๋อหมายถึงเด็กโดยปกติทุกๆคน
เออเด็กเด็กทั่วไป
พูดหมายถึงคนอื่นๆคนอื่นๆ
เด็กทุกคน
แต่ขณะเดียวกันเธอไปปุ๊บแล้วเป็นยังไงไหนเล่าสิ
เป็นไงล่ะ
เมื่อวานนี้พี่หนุ่ม
ก็ไปทำยังไง
โอ้ก็
ก็ขึ้นศาล
ไปสัก 2-3 วัน
ฮาดิ
ไปหลายชั่วโมงอยู่
มันก็ว่างเนาะ <laughs> ประเด็นก็ว่างเนาะ
ตกเครื่องบินเมื่อวานแล้วต้องกลับวันนี้ตอนเช้าเนี่ย
ไม่เอาไหนก่อนเอาของพี่ก่อนใช่ไหม
ของพี่ก่อนเอาตั้งแต่
น่ะ
คือของพี่เนี่ยก็คือเป็นคดีที่ทางฝั่งของบ้านเชื่อมจิตเนี่ยเขาฟ้องพี่
เมื่อวาน
เรื่องของสี่ข้อหาคือ1เนี่ยหมิ่นประมาท2พรบคอม3พรบเด็กแล้วก็4พรบวิทยุกระจายเสียงเขาฟ้องทั้งหมดเนี่ยมีบริษัทคือนิวันมีพี่เป็นจำเลยที่2มีช่อง3จำเลยที่3แล้วก็กรรมการของทางช่อง3อีก4 เป็น7เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อวานเนี้ยไปเนี่ยก็คือเพื่อไปนัดไต่สวนมูลฟ้อง
ค่ะ
ก็ศาลท่านนัดบ่ายโมง นะฮะคือจริงๆแล้วพี่ไม่จำเป็นต้องไปหรอกว่าพี่เป็นจำเลยแล้วก็ต้องให้ทางจริงๆต้องให้ทางทนายเนี่ยเขาได้มีการไปจัดการเรื่องแต่นี้พี่อยากไปให้กำลังใจกับทนาย แล้วก็เห็นเขาก็เรียกร้องสุราษฎร์ลองอยู่อะไรอย่างเงี้ยพี่ก็บอกไม่ต้องรอกูมาแล้ว
ว่า
ไปแล้ว
ไปพี่ก็ไปอะไรเงี้ยแล้วก็ พอไปเนี่ยในช่วงบ่ายโมงจนถึงมาสักบ่าย 4 โมงเนี่ย ก็แน่นอนมันเป็นตามธรรมเนียมของศาลท่านเองนะฮะท่านก็จะได้มีการตามกระบวนการได้มีการไกล่เกลี่ยก่อน นะว่าทางฝั่งของโจทก์ทางฝั่งนู้นเนี่ยจะเอายังไงทางฝั่งจำเลยคือทางฝั่งพี่เนี่ยจะเอายังไง ก็มีการพูดคุยกันทางฝั่งของทนายซึ่งตอนนั้นพี่ไม่ได้ขึ้นไปเพราะพี่ในช่วงที่เขามีการไกล่เกลี่ยกันพี่ไม่อยากขึ้นไป ก็ให้ทางทนายเป็นคนจัดการนะครับซึ่งเขาก็โทรมาถามพี่บอกจะไกล่เกลี่ยไหมพี่ก็บอกว่าไกล่เกลี่ยโดยวิธีไหนเขาก็บอกว่าถ้าเกิดไกล่เกลี่ยก็คือว่าต้องลบ
คลิปใช่ไหมคะ
ลบไอ้ของในเพจของโหนกระแส ออกไป
อืม
เพราะว่าเหมือนกับเขาจะขอให้ลบอันนี้ ทีนี้พี่บอกว่า ก็จริงๆการฟ้องมาคือต้องการฟ้องให้เราลบ
อืม
ถูกไหมเขาต้องการฟ้องให้เราลบแล้วถ้าเราลบเลยทั้งๆที่ยังไม่ได้สู้เนี่ยก็เท่ากับเราแพ้เลย
อืม
ทั้งๆที่ยังไม่ได้ชี้แจงอะไรเลย
อืม
เพราะฉะนั้นก็บอกไม่ได้เพราะอะไรเพราะถ้าเกิดว่าเราลบไปอ่ะ ก็เขามันก็มีโอกาสที่เขาจะเอาเรื่องนี้ไปเป็นบรรทัดฐานในคดีต่อๆไปของสื่ออื่นๆเพราะเขาไม่ได้ฟ้องพี่คนเดียวเขาฟ้องสื่ออื่นๆด้วย อะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นพี่ก็ไม่ยอมจนกระทั่งประมาณสัก
อืม
4:30อะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายเนี่ยก็คือพี่ก็ไม่ยอม ศาลก็เลยไต่สวนนะครับก็คือโดยการที่สืบแรกก็คือเจ้าของเขาเนี่ยเป็นพยานก็คือเป็น คุณหมอท่านหนึ่งก็จะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็ทางฝั่งของทนายเขาเนี่ยก็ เหมือนแบบ สืบเขาประมาณสักชั่วโมงครึ่ง
อืม
ทางฝั่งของทนายของพี่เองก็ ซักค้านเขาอีกชั่วโมงครึ่งก็ประมาณ3ชั่วโมงก็เมื่อวานเนี่ยออกจากห้องพิพากษาออกมาเนี่ยห้องก็ประมาณห้องพิจารณาคดีก็ออกมาประมาณสักทุ่มกว่าๆ
ค่ะ
อะไรแบบนี้ประมาณแบบนั้น
อ๋อแล้วจากนี้ไงต่อพี่เดี๋ยวต้องไปอีก
อืม
ก็ยังไม่เสร็จ
อา
เพราะจริงๆอ่ะต้องอย่าลืมนะเขาฟ้องมาทั้งหมดเนี่ย จำเลย7คน7จำเลยถูกป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยทนายเนี่ย4
อืม
อืม
มีทนายพี่ทนายช่องทนายช่องก็คือทนายจริงๆก็เป็นทีมทนายพี่มาก่อนนั่นแหละ ก็เป็นทนายของช่องแล้วก็มีทนายของพี่ต่างหากขึ้นมา ก็ทั้งหมดก็รวม4คนนะฮะก็จะมีการ4คนก็คือจริงๆแล้วเนี่ยก็คือ อีก3คนทางนู้นก็จะดูแลของทางช่องคนนึงก็จะดูแลทางพี่ กับบริษัททางนู้นก็จะดูทางช่องกับทางกรรมการ
อืม
อะไรแบบเนี้ยก็ว่ากันไป
แต่ของพี่นี่คือจะต้องไปอีกครั้งหนึ่ง
จริงๆอ่ะในช่วงไต่สวนน่ะพี่ไม่ต้องไปหรอกแต่พี่ก็จะไป
อืม มีไปอีกใช่ไหมคะ
พี่ก็จะไปอีกเดี๋ยววันนี้เขาจะมีนัดวันที่30
อาของพี่เป็น 30
30 เดือน
30กันยาแล้วก็7ตุลารู้สึกว่าถ้าไม่ผิดนะประมาณนี้
ค่ะ
30 กันยา
อือฮึ
ก็เดี๋ยวเราไปดู
อาอันนั้นประเด็น
แล้วก็ 18กรกฎาเนี้ย เขาก็ได้มีการไป ร้องต่อทางศาลเยาวชน ที่สุราษฎร์เพื่อให้พี่เนี่ยลบคลิปอันนี้อันเดียวคนเดียวเนี่ยออก
อ๋อ
ซึ่งพี่ก็คงต้องส่งทนายไปสู้ คือคดีที่วันที่18ก็เหมือนกับคดีของวันที่7ของที่ผ่านมาของ Daily News
อาแต่ของ Daily News เขาเรียบร้อยไปแล้ววันนี้
ที่ล่าสุดเนี่ยเพิ่งตัดสินไป ก็คือในจริงๆอ่ะเมื่อวานก็เป็นคดีของพี่ของเขานี่มีสองวันติด
อืม
วันที่1ก็คือของพี่อ่ะจบตามนั้นที่บอกไปนะฮะ ส่วนอีกกรณีหนึ่งก็คือวันนี้เนี่ยก็จะเป็นสองเรื่องด้วยกัน เรื่องแรกคือศาลเนี่ยนัดฟังคำพิพากษานะฮะเรื่องที่ทางฝั่งของครอบครัวเขาเนี่ยได้มีการไปร้องนะฮะต่อศาลเยาวชนนะมาตรา27กับหนังสือพิมพ์ Daily News ที่ว่ามีการเผยแพร่ภาพของน้องแล้วก็เหมือนกับ มีการเขียนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยวันนี้ศาลท่านยกคำร้อง นะยกคำร้องเพราะฉะนั้นเนี่ย Daily News ก็คือ พูดง่ายก็คือชนะนั่นแหละ
อืม
ก็คือไม่จำเป็นต้องลบแล้วศาลท่านยกในกรณีที่ว่า Daily News เนี่ยเป็นสื่อและนำเสนอโดยสุจริต
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือถือว่าเป็นบรรทัดฐาน
อืม
ของสื่อไทยเลย นะครับเพราะว่า เหมือนกับเขาไม่มีเจตนาที่จะไปทำร้ายเด็กอ่ะเพียงแต่ว่านำเสนอให้เห็นเท่านั้นเองว่ามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในสังคมแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อสาธารณชน
ค่ะ
ซึ่งอันเนี้ย คดีที่เขาฟ้องเนี่ยเป็นคดีเดียวกับที่เขาฟ้องพี่
อ๋อแต่วันนี้นักข่าวถามคุณแม่ด้วยนะวันนี้เมื่อช่วงประมาณสัก4 โมงกว่าที่คุณแม่ออกมาจากที่ศาลน่ะ
ลองฟังดู
นักข่าวถามด้วยนะวันนี้
ลองฟังดู
รายการโหนกระแสเนี่ยค่ะ เรามีการแจ้งไปแล้วแต่ว่า คือแจ้งทางไลน์ก่อนแล้วนะคะเขาก็ไม่มีการลบออก ทีนี้พอไม่ลบออกน้องก็ออกมาไลฟ์แล้วว่าถ้าเป็นอย่างนี้ยังไม่ลบเนี่ยเราอาจจะต้องเดินเรื่องตามกฎหมาย คุณก็ยังไม่ลบแล้วจนกลายมาเป็นกระแส คือมันเพิ่มกระแสออกไปแต่ประเด็นออกไปที่จริงเรื่องเดียวก็คือคำพูดที่น้องอ้างตัวเป็นพระพุทธเจ้าน้องไม่เคยพูดให้ลบออกไปอะไรเงี้ยค่ะณตอนนั้นเลยค่ะแค่เรื่องแค่นี้เองค่ะ
จริงๆวันนี้มีกรณีที่นักข่าวก็ถามแหละว่าในเคสกรณีของที่มีการฟ้องพี่หนุ่มเนี่ยเหมือนกับเคสของทางเดลินิวหรือเปล่าคุณแม่บอกว่าคนละประเด็นไม่เหมือนกัน
จะไม่เหมือนกันได้ยังไงก็มาตรา 27นะพรบคุ้มครองเด็ก
แม่บอกแบบนี้
อืม
คุณแม่ก็ต้องกลับไปดูนะคือมาตรา27เหมือนกัน นะฮะ
เนี่ย
คือที่สำคัญที่สุดเดลินิวเปิดหน้าแต่โหนกระแสยังไม่ได้เปิดหน้าด้วยซ้ำ
อืม
เพราะเบลอหมดเบลอ
แล้วไม่เคยเอ่ยชื่อเด็กด้วย ประเด็นน่ะแล้วเบอร์หมดเลย
คุณแม่ก็พูดในลักษณะเหมือนประมาณว่าแบบโหนกระแสมีการแตกประเด็นต่อไปเรื่อยๆอีกอะไรอย่าง
แตกประเด็นยังไงอะแตกประเด็นเพราะว่าอะไรพี่ทำ18 ธันวาคมหลังจากนั้นไม่เคยนำเสนออีกเลย
ค่ะ
จนกระทั่งมาถึงเมษายนที่เขาออกมาด่าพี่อะ แล้วก็เป็นประเด็นเกิดขึ้นในสังคมอีก
อืม
พี่ก็ต้องทำต่อเพราะรายการพี่ชื่อโหนกระแส
อืม
ค่ะเข้าใจได้นะเนี่ยก็ต้องรอกันต่อไป
ก็เนี่ยแหละฮะแต่อีกหนึ่งเรื่องนะครับก็คือเรื่องราวของวันนี้อย่างที่บอกเมื่อกี้มีคืนของหนึ่งของ Daily News
ค่ะ
กับ2เป็นนัดตกค้าง
อืม
นะครับก็คือจริงๆแล้วพม.เนี่ยได้มีการไปร้องต่อศาลนะครับเรื่องที่ว่าให้คุณแม่เนี่ยเหมือนแบบคือให้พม.เนี่ยเข้าไปดูแลเรื่องของเด็ก
คุ้มครอง
อืม
ไปคุ้มครองต่างๆนานาเนี่ยล่าสุดวันนี้ก็ทางฝั่งของทางฝั่งบ้านของคุณแม่เนี่ยเขาได้มีการไป ซักค้านนะฮะ ก็ประมาณสัก 2-3 ปากผมไม่แน่ใจประมาณนี้แหละ ศาลเนี่ยท่านก็บอกมาแล้วว่า นัดฟังคำสั่งนะฮะนัดฟังคำสั่งอีกทีหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นคำสั่งของทางพม.เนี่ยนะครับก็คือในวันที่ 28 สิงหาคมปี 67นะที่ศาลเยาวชนสุราษฎร์ก็นัดฟังคำสั่งนะครับว่าตกลงเนี่ย ศาลเนี่ยจะให้ทางพม.เนี่ยเข้าไปดูแลเรื่องคุ้มครองเรื่องเด็กหรือเปล่าเพราะว่าพม.เนี่ยไปร้องกรณีที่ว่า ทำไมถึงได้มีการนำเอาเด็กเนี่ย มาไลฟ์แล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เป็นอย่างงู้น นะฮะซึ่งอันเนี้ยแล้วก็มีการไปรับกองบุญ
อืม
ซึ่งอันเนี้ยพม.ก็เลยยื่นเรื่องเข้าไปเพราะก่อนหน้านี้เคยเข้าไปพูดคุยแล้วปรากฏว่าไม่ได้รับการร่วมมือ
ไม่เป็นผลเนาะอืม
ไม่เป็นผลเนี่ยก็เป็นอีกประเด็นหนึ่งอันนี้ยังไม่รวมไปถึงเรื่องราวของทางฝั่งทีมของพี่อนันต์ชัยที่เขาเรียกตัวเองว่าเป็น Avenger
ค่ะ
นะก็จะมีทางอะไรต้นอ้อมีคุณอี้แทนคุณมีอะไรพวกนั้นนะ
อืม
กลุ่มนั้นก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งก็ได้มีการไปร้องทางฝั่งของปอท.นะฮะแล้วก็ มีการ ร้องให้ดำเนินคดีต่างๆนานาอะไรเงี้ยก็เชื่อว่าอันนั้นเดี๋ยวก็ต้องมีประเด็นกลับไปอีก
อืม
เพราะตอนนี้ตำรวจรับเรื่องทั้งหมดแล้ว
โอ้แสดงว่าช่วงนี้เดินทางสุราษฎร์กันบ่อยทีเดียว
ก็เขาบอกว่าทำไมคุณหนุ่มไม่จัด fan meeting ที่นู่นเลยเห็นแฟนๆไปเยอะ
ไล่ต่อกันเลยอ่ะ
สุราษฎร์ก็ต้องมานี่นะ
อ๋อเหรอเขาก็ต้องมาเหมือนกัน
ก็ต้องไปไปมา
อันนี้ยังไม่รวมอีกหนึ่งคดีที่พี่ได้มีการแจ้งความที่ทองหล่อเพิ่มอีกหนึ่งคดีนะ
อืม
อันนั้นก็ เดี๋ยวต้องมาอีก
เดี๋ยวต้องมากรุงเทพใช่ไหม
ไม่นับจากที่พี่เคยไปครั้งที่แล้วรอบหนึ่งมีอีกอันหนึ่ง
เดี๋ยวต้องมาอีก ใช่ครั้งที่แล้วรอบนึงอันนี้อันนั้น สองส่วน
ค่ะ
ส่วนหนึ่งเป็นส่วนตัวของพี่
อืม
อีกส่วนหนึ่งเป็นส่วนของที่เขามาด่าบริษัท ด่ารายการด่าบริษัท
ค่ะ
แล้วก็พอวันนั้นที่ไปทองหล่อปรากฏว่าเขามาหาว่าพี่เนี่ยไป ทารุณกรรมเด็ก
อืม
อ๋อ
เพราะฉะนั้นถือว่าหมิ่นประมาทพี่นะเพราะพี่ไม่ได้ทารุณกรรมอะไรเลย หลักฐานเขาก็ยังไม่เห็นส่งอะไรมาเลยว่าพี่ทารุณกรรมตรงไหน
อืม
ไอ้ตรงนี้พี่ก็ต้องไปแจ้งความเหมือนกัน
อืม
แล้วถ้าเกิดว่าเขายื่นเรื่องมาแล้วปรากฏว่าทางอัยการท่านบอกว่า มันไม่มีเนี่ยเรื่องที่ไปทารุณกรรมพี่แจ้งความว่าแจ้งความเท็จพี่
อืมยังไม่จบง่าย
เอาทุกดอก
นี่
พี่บอกเลย
วันนี้พี่โพสต์อยู่เนี่ยทนายธรรมราชเขาลงเดลี่ลบแล้วโหลบยังพี่ลงต่อเลย มึงไปให้ศาลตัดสินมาก่อนไม่ใช่ศาลจะมาสั่งกูได้ทำไมตอนกูอยู่ต่อหน้า
มึงไม่ใช่ศาล
น่ะไม่บอกล่ะเสียเวลาพิมพ์
ๆอืม
อ่ะแล้วมันเขาบอกเดี๋ยวมาบอกพี่ไหมล่ะ
ใช่ไหม
ไม่บอก
ได้คุยไม่ได้คุยเลยถูกไหมคะ
พี่ก็นั่งอยู่เนี่ยพี่ก็นั่งอย่างเงี้ย พี่ก็นั่งมองอย่างเงี้ย
อืม
พี่ก็นั่งอย่างเงี้ย
แล้วพี่ยักคิ้วเหมือนพี่ต้นอ้อไหม
แล้วพี่ก็หลับตาอย่างงี้ ไม่พี่มองอย่างงี้
อืม
เขาก็มองเขามา เขาไปถาม
อ๋อหลบหน้าหลบตากันเหรอพี่
ก็ยืนอยู่อ่ะก็นั่งอยู่ก็มาเดินไป เฮ้ยกรรชัยมึงลบได้ไหม
เขาจะพูดอย่างนั้นเหรอพี่ก็คงไม่น่าจะได้
ไม่รู้ไง
เออ
ก็ควรจะมาบอกถูกต้องฉันอยากจะ
อืม
ก็มาบอกก็อยู่ก็หน้าเขาบอกไม่ใช่ไปพิมพ์แต่ในโซเชียล
อ่า
อืม
พิมพ์ทำไมในโซเชียลก็อยู่น่ะเจอกันแล้วเพิ่งจะเจอกันน่ะ
เออ ก็ไหนๆได้เจอตัวต่อตัวแล้วเนาะ
ก็เจอกันตาเฟซ
มาคุยเลยอย่างนี้
ข้ามคืนเดียวมาลงโซเชียลทำไมก็เดิน
ทุกเฟซ
เออ
มาบอกสิครับ
เออใช่
อืม
ถูกไหมก็เดินมาบอกผมที่
สมมุติถ้าเขาเดินมาบอก พี่ลบไหม
เออหนุ่มก็ไม่ลบหรอก
ไม่ลบ
ไปให้ศาลตัดสินอยู่ดี
เขาบอกนู่นไปถามศาล
เออนะ
ก็ต้องรอศาลไง
อืมเพราะเรื่องมันไปถึงศาลแล้วอะถูกไหมคะอืม
ใช่ แล้วอย่างที่พี่บอกนะว่ามันเป็นบรรทัดฐานของสื่อ
อืม
เพราะอะไรเพราะว่าเรานำเสนอโดยที่เราเนี่ยปิดบังใบหน้าเด็กทั้งหมด
เออ
ไม่ได้เปิดเผยนะฮะชื่อก็ไม่มีการเรียกแม้กระทั่งทนายเนี่ยก็ได้มีการถามพยานในศาลด้วยซ้ำว่าทนายของเราว่า ทางเราเองเนี่ย ทาง ทราบใช่ไหมว่าทางรายการเนี่ยไม่ได้มีการเอ่ยชื่อ เด็กชายนี้เลย
อืม
ทราบครับ
อืม
แล้วเนี่ยเบลอใช่ไหมทั้งหมดเนี่ยเปิดดูทุกหน้านะเบลอครับและภาพทั้งหมดเนี่ยเป็นภาพจากของคุณใช่ไหมใช่ครับ แล้วเราเบลออ่ะ
อืม
แล้วยังไงอ่ะ
อืม
ถูกป่ะแล้วที่สำคัญที่สุดเราผมท้าย้อนกลับไปดูเลยนะใครก็ตามแต่ไปดู18ธันวาคมของรายการโหนกระแสพี่ยืนยันเลยว่าในนั้นน่ะพี่ยังออกตัวแทนครอบครัวเขาด้วยซ้ำ และให้เขาชี้แจงด้วยซ้ำทั้งสองมุมไม่มีการไปหมิ่นประมาทไม่มีการไปแบบ
อืม
อะไรเลย ส่วนในมุมของแขกรับเชิญเขามีความเห็นที่มันแตกต่างอยู่แล้วในสังคมเพราะเขาคือคนพุทธ
อืม
อยู่ดีๆคุณมาบอกว่า เฮ้ยเป็นอนาคามีกลับชาติมาเกิดคนพุทธเขาไม่เชื่อเขาเชื่อตามพระไตรปิฎกเขาก็หัวเราะ
อืม
อืม
แล้วจะไปโทษเขาได้ยังไงเพราะคนเราความคิดมันต่างกัน
ความเชื่อมันก็อยู่บังคับกันไม่ได้
ความ ถูกต้องอย่างมดดำอย่างเงี้ยมดดำเชื่อเทพเชื่อเจ้าเชื่อผีเชื่อสางก็เรื่องของมดดำ
ถูก
อืม
นะแต่ในวันนึงถ้ามดดำมาบอกว่าเฮ้ย
ต้องมาเชื่อเหมือนฉัน
ไม่ใช่มดดำต้องมาบอกว่าเพราะไอ้ศาสนาพุทธเนี่ยต้องเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้เป็นแบบนี้เนี่ยอันนี้ไม่ถูก
ไม่ถูก
อา
ถูกไหม
ชักจูงไม่ได้ถูกต้องไหม
คือไม่ใช่ชักจูง
เหมือน
คือต้อง
มันอาจจะคลาดเคลื่อน
ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าการคลาดเคลื่อนหรือบิดเบือนเนี่ยมันเป็นรากเหง้าของคำว่าเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์
อืม
อ่า
หรือประวัติศาสตร์ถูกบิดเบือนหรือพุทธศาสนาถูกบิดเบือนได้
อืม
เรื่องบางเรื่องที่อยู่ในพระไตรปิฎกเนี่ยนะฮะมันประกอบไปด้วยสามตะกร้าก็มีพระสูตรมีพระวินัยต่างๆนานาถูกไหมพระสูตรคนรู้อยู่แล้วว่าจริงๆแล้วก็คือจะเป็นแบบการที่แบบบันทึกประวัติเอาไว้ว่าพระพุทธเจ้าทางพุทธเป็นยังไงพระพุทธเจ้าเป็นยังไงอะไรเงี้ยอยู่ดีๆมาบอกว่า
ค่ะ
อย่างเช่นชั้นอนาคามีซึ่งเป็นชั้นหนึ่งซึ่งจะไม่กลับมาเกิดแล้ว
ใช่
แต่ถ้าเกิดจะไปบอกว่าอนาคามีกลับชาติมาลงลดชั้นลงมาเป็นพญานาคจากพญานาค ลดชั้นแล้วก็เกิดมาเป็นมนุษย์เพื่อมาช่วยคนมันเป็นไปได้เหรอ
อืม
แล้วก็ต่อไปเนี้ย ลูกรถเมล์โตขึ้นมาจะต้องมาถามรถเมล์ว่าแม่ครับตรงอนาคามีเขากลับชาติมาเกิดได้ใช่ไหมครับ
อืม
มันก็ไม่ได้ไงเพราะว่าจริงๆหลักธรรมมันไม่ใช่ ถูกว่า
ค่ะ
หรือแม้กระทั่งชื่อพญาพัชระในคานคราชมันก็ไม่ได้มีอยู่ใน
พระไตรปิฎก
พระไตรปิฎก
อืม
มีแต่พญามุจลิน
อืม
หรืออะไรอย่างเงี้ยอันนั้นเป็นแค่ชาดกเป็นตำนานแล้วเอามารวมกับนี้มันก็ไม่ได้ แต่ว่าเรื่องมันแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนหนึ่งก็คือส่วนของพุทธศาสนาซึ่งก็ต้องดำเนินการไปหนึ่งศาสนาอีกส่วนหนึ่งคือเรื่องของพมเรื่องการที่เอาเด็กมาทำแบบนี้
อืม
มันแบ่งเป็นสองเรื่องนะ นั่นแหละประมาณนั้น
เนาะ
อีกยาวๆเลยนะเนี่ย
อุ้ย
ยาวๆอีก
มีหลาย
ยาว
นาน
คดีอยู่นะ
ยาว
ยาวมากเพราะไม่ใช่ของพี่หนุ่มเพราะว่าเขาฟ้องหลายคนเดี๋ยวคุณต้นอ้อก็ต้อง
ยาวยาวยาว
หลาย
ไปโอ้เดี๋ยวมีอีกหลาย
ยาว
มีหลายกรรมหลายวาระมาก
คนเลยล่ะ
แล้วพี่ก็ยังแล้วพี่พูดผ่านทางรายการนี้ทางไทยรัฐเลยนะว่าอะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวว่าเขามาพูดแล้วมีการบิดเบือนนะฮะหรือแม้กระทั่งพยานทางฝั่งเขาถ้าเกิดว่ามีการขึ้นศาลแล้วเนี่ยนะฮะให้เหมือนกับไปเบิกความแล้วเนี่ยแล้วปรากฏว่าให้ข้อมูลอันเป็นเท็จเนี่ยนะพี่จะฟ้องพยานเท็จอีก
ต่างกรรมต่างวาระ
เอาอีก
อืม
พี่เอาติดคุกด้วย พี่บอกเลยเพราะฉะนั้นน่ะ
หมายว่าที่เขาบอกว่า
ไอ้การที่คนคนหนึ่งจะเป็นพยานได้คุณต้องรู้เรื่องราวทั้งหมดก่อน
ค่ะ
อ่า
คุณต้องดูรายการทั้งหมดก่อนเหมือนกันว่ามันเท็จจริงเป็นยังไงแต่ถ้าเกิดคุณเป็นพยานแล้วคุณขึ้นศาลไปแล้วคุณมาบอกว่าอ๋อผมไม่ได้ดูครับผมฟังเขาบอกเล่ามา
เอาไม่ได้สิ
ผมก็เล่นคุณอีกเหมือนกัน
อืม
เออ
เพราะมันมีส่วนได้เสียมาถึงตัวผม ถูกป่ะถึงบริษัทผม
เมื่อ วานที่ศาลก็มีเบิกความพยาน
เออเห็นเขา
อัน
ทางฝั่งนี้นะคะ
ไปเยอะเลย
นี้บอกไม่ได้เป็
อ่า
นเรื่องภายในศาลเพราะว่าก็ให้ศาลดำเนินการไปแต่ที่พี่บอกไว้ก่อน
อืม
พยาน อย่างเมื่อวานเนี่ยเขามีเรื่องจะต่อยกันอันนี้พูดได้
หนูกำลังจะถามเลยเพราะจริงๆวันนี้ที่ถามคุณแม่นะคุณแม่บอกว่าไม่ได้เห็นมีอะไรนี่คะ
เขาไม่เห็นไงเขาคงไม่พูดไงแต่ประเด็นคือทนายตุ๋ยทนายของผมเนี่ย
อ๋อ ค่ะ
นะฮะคือพอเสร็จจากศาลเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ปรากฏว่าเขาจะมีคำเบิกความของพยานที่เป็นคุณหมอคนนั้นเขาเบิกความเสร็จปุ๊บเนี่ยทุกคนทราบกันดีอยู่แล้วถูกไหมฮะว่าการที่เข้าสู่ห้องพิจารณาเนี่ยนะฮะคือคนที่จะขึ้นบัลลังก์เนี่ยขึ้นเข้าไปในบัลลังก์เนี่ยแล้วต้องเป็นพยานเนี่ยสมมติมีพยานทั้งหมด3คน พยานปากแรกขึ้นให้การอีก2ปากเขาห้ามเข้า
อืม
ค่ะ
เพราะเขาห้ามฟังทุกคนต้องรู้กันอยู่แล้ว
อืม
ถูกไหมเพราะห้ามฟังเพราะว่าอะไรมันจะมีส่วนได้เสียในคำพูดพวกนั้นเลยจะรู้ว่าคนนี้พูดยังไงต้องสอดคล้องกันยังไงเขาห้ามไม่ให้ ถูกไหม ประเด็นคือพอพยานคนแรกเขามีการ ให้ปากคำทั้งหมดแล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็ถูกบันทึกเอาไว้
อืม
ปรากฏเขาเรียกว่าคำให้การ
ค่ะ
นะเบิกมาเบิกเป็นคำเบิกความอ่ะเสร็จปุ๊บเอาคำทางทนายเอาคำเบิกความเนี่ย ไปให้แม่กับคนกลุ่มยืนดูกันแบบนี้
อ่าซึ่งจริง
ซึ่งทนายความของทางพี่เขาเห็นเขาก็เลยบอกว่าทำอย่างนี้ไม่ได้นะ
ๆค่ะ
เพราะจริงๆแล้วเนี่ยคุณจะเอาความเบิกความของพยานเดี๋ยวให้พยานอีกคนที่จะเข้าครั้งต่อไปเนี่ยดูมันไม่ได้ ปรากฏว่าเท่าที่ฟังนะนี่ข้อเท็จจริงยังไงแต่ว่าทนายบอกเลยบอกว่าทางฝั่งครอบครัวเขาทางพ่อเขาไม่พอใจ
อ๋
อืม
ก็เลยกวักมือเรียกแบบเหมือนกับจะ
อ พอก็รู้
หาเรื่องจะต่อยอะไรอย่างเงี้ย
นิดนึง
ประมาณแบบนั้นนั่นแหละ
อ๋อนี่นะได้มาฟังจากพี่เพราะว่าเห็นประเด็นนี้อยู่ว่ามันมีเหมือนมีปัญหาอะไรกันข้างใน
แต่พี่ก็ไม่ได้เห็นนะแต่ฟังจากที่ทนายเขาเล่ามาต้องบอกแบบนี้ทนายของเราเนี่ยเล่ามาแบบนี้
อืม อื
ก็ไม่ได้เห็นก็ทนายเล่ามาอย่างนี้
ม
ใช่ทนายเล่ามาแบบ
ค่ะ
โอเค
นี้
จะจบยังไงก็ติดตามดูแล้วยังอีกยาว
นะ อีกยาวอีกยาวอีกยาว
มากค่ะอืม